สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ ก็ยังไม่ดีขึ้นเลย คุณครูก็เลยทำคลิปวิดีโอการสอนการอ่านบทร้อยกอง เรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสัง จะมีวิธีการและการออกเสียงยังไงนะคะ เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
การอ่านออกเสียงบทร้อยกอง เรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสัง จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายหลักการอ่านออกเสียงบทร้อยกองได้ 2. อ่านออกเสียงบทร้อยกองได้ถูก 3. มีมารยาทในการอ่าน ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นใบความรู้นะคะ การอ่านออกเสียงบทร้อยกอง บทร้อยกองคือถ้อยคำที่เรียบเรียงให้เป็นระเบียบถูกต้องตามข้อกำหนดฉันทลักษณ์ กลสุภาพคือ กลที่วรรคหนึ่งมีจำนวนคำระหว่าง 7-9 คำ สำหรับการอ่านออกเสียงบทร้อยกองนั้น ก่อนอ่านควรศึกษาประเด็นต่อไปนี้ นักเรียนดูสีที่ครูเน้นไว้นะคะ 1. คำศัพท์ยากในบทร้อยกอง ต้องศึกษาคำอ่านและความหมายให้เข้าใจก่อน 2. รูปแบบของบทร้อยกอง ต้องศึกษาประเภทของบทร้อยกอง จำนวนคำในวรรค 3. จังหวะในการอ่าน ต้องศึกษาจังหวะการอ่านบทร้อยกองประเภทนั้นๆ เพราะบทร้อยกองถ้ามี 7 คำ เราจะอ่านเป็น 2 2 3 ถ้ามี 8 คำ เราจะอ่าน 3 2 3 ถ้ามี 9 คำ เราจะอ่านเป็น 3 3 3 คือจำนวนคำในวรรคนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธีการอ่านออกเสียงบทร้อยกอง เราจะมีด้วยกัน 2 วิธี 1. อ่านออกเสียงปกติ คืออ่านออกเสียงปกติเหมือนกับการอ่านบทร้อยแก้ว ทั่วไปจะไม่มีเว้นวรรคและเน้นจังหวะที่สัมผัสขอโทษนะคะ ตามบทร้อยกองแต่ละประเภท ซึ่งต่างกัน 2. อ่านออกเสียงเป็นทำนอง การอ่านออกเสียงเป็นทำนองเนี่ยมันจะต้องมีเสียงสูง ต่ำ หนัก เบา ยาว สั้น แล้วก็เอื้อนเสียง เน้นสัมผัสให้ชัดเจน ไพเราะ เสียงเป็นกังวาน แสดงอารมณ์เนื้อหาของบทร้อยกองนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ หลักสำคัญในการอ่านออกเสียงบทร้อยกอง 1. อ่านออกเสียงให้ชัดเจนและถูกต้องตามอักขระวิธี 2. อ่านเว้นจังหวะวรรคตอนให้ถูกต้อง 3. น้ำเสียงไพเราะชัดเจน 4. เน้นแสดงอารมณ์ให้เป็นไปตามเนื้อเรื่อง ส่วนมารยาทในการอ่านนะคะ 1. อ่านด้วยน้ำเสียงสุภาพ เสียงดังพอประมาณ ไม่ตะโกนเสียงดัง 2. มีท่าทีสุภาพในการอ่าน บุคลิกภาพเรียบร้อยสง่างาม 3. ถ้าเป็นการนั่งอ่านควรนั่งหลังตรง ถ้าเป็นการยืนก็ยืนตรงด้วยท่าที่สุภาพ 4. ถ้าเป็นการอ่านบทร้อยกอง ควรอ่านให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ ส่วนใบความรู้นี้นะคะ นักเรียนสามารถมาดูย้อนหลังได้นะคะ ว่าการอ่านบทร้อยกองมีวิธีการใดบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ง่ายๆอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือ 1. น้ำเสียงและอารมณ์ต้องเป็นไปตามเนื้อเรื่อง ถ้าเนื้อเรื่องนั้นเศร้าร่าเริง นักเรียนก็ทำเสียงให้เป็นไปตามเนื้อเรื่องนั้นนะคะ 2. ศึกษาคำอ่านและคำศัพท์ยาก 3. อ่านเว้นวรรคให้ถูกต้อง 4. เสียงไพเราะชัดเจน เดี๋ยวเราจะคุณครูจะสอนอ่านสักบทหนึ่งนะคะ เรื่องตอนกำเนิดพระสังนะคะ เมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านเกล้าเป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วรำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิด พิสมัย พระคุณล้ำลบ พบไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการไก่ป่าพาฝูงมากินข้าวของพระแม่เจ้าอยู่เช้าชัน คุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดานพระมารดามาเห็นจะรำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพัน ทันใด ช่วยจับไม้ได้ ไล่ตี กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน พันพินรอบลับขยับหนี เหลียวดูผู้คนชนนานี จะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลา ไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สารวนเล่นพางไม่ห่างดู อ่ะเดี๋ยวเราจะสรุปอีกรอบนึงนะคะ เมื่อกี้นี้น้ำเสียงและอารมณ์จะต้องไปเป็นตามเนื้อเรื่อง 2. ศึกษาคำศัพท์ยาก 3. อ่านเว้นจังหวะวรรคตอนให้ถูกต้อง แล้วก็เสียงต้องไพเราะและชัดเจนด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้นักเรียนก็รู้วิธีการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ใครทบทวนแล้วทำได้แล้ว นักเรียนก็สามารถส่งคลิปวิดีโอการอ่านบทร้อยกรองไปที่กลุ่มของเราได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ